สวัสดีทุกคน นี่คือชาเลนจ์อาหารสีชมพูและสีฟ้า วันนี้บิลลี่และมาเบลจะมากินอาหารแต่ละสีของแต่ละคน โอ้ หัวเราชนกันนะ ขอโทษนะมาเบล ไม่เอานะ ฉันยอมให้เธอก่อน ขอบคุณนะ อืม เป็นเจลลี่ที่อร่อยจริงๆ โอ้ แต่ว่ามันคือรสมิ้นท์นะ ตอนนี้ฉันหายใจออกเป็นน้ำแข็ง สุดยอดเลย โอ้โห ฉันอยากลองเจลลี่ในขวดเหมือนกัน ในนี้มีลูกกวาดหลากสีสันสวยงามและก็น่ากิน และก็อร่อยด้วย สุดยอด ฉันชอบนะ โอ้ย เมื่อกี้คืออะไรอะ ให้ตายเถอะ โอ้ ฉันคิดว่าฉันเจอสิ่งที่น่าสนใจมากๆ เจลลี่มิ้นท์ขวดใหญ่ นี่ใหญ่กว่าแล้วก็อร่อยกว่าอีกด้วย โอ้ ฉันโชคดีจัง ฉันรู้เสมอว่าอาหารสีฟ้านั่นดีที่สุด เจ๋งเลย ว้าว แล้วก็มีเจลลี่รสเบอร์รี่ด้วย วันนี้ฉันเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่แล้วต้องลอง มีเยอะมาก อร่อยสุดๆ มาเบล เธอลองเจลลี่ของเธอสิ ยังเลย แต่ฉันจัดการมันเดี๋ยวนี้ ขวดหนึ่งเป็นรสสตรอเบอรี่ อีกขวดเป็นราสเบอรี่ เป็นการผสมผสานที่น่าทึ่ง ต้องลอง อืม อร่อยจัง อยากกินมากกว่านี้ แล้วถ้าเอามารวมกันล่ะ ถึงจะบีบยาก แต่ฉันทำสำเร็จ และก็คุ้มค่า อืม ฉันชอบจัง อืม หมดแล้ว ต่อไปก็ขวดสุดท้าย แต่ว่าทำไมบีบไม่ได้ล่ะ ทำไมมันยากขนาดนี้ บีบแรงๆกว่านี้สิ มันง่ายจะตาย โอ้ ใช่ ไม่ง่ายอย่างที่คิดอะ เร็วเข้ามาเบล อีกนิดเดียว เราต้องทำได้ ฉันว่ารู้แล้วว่าต้องทำยังไง ได้เวลาใช้พลังพิเศษของเรา พลังแห่งสายฟ้าย่อ เราทำได้ ใช่ พวกเราเก่งมาก อีกทีนึง มันต้องทำได้ สำเร็จแล้ว เราเก่งมากเลย เจ๋งอะ หมากฝรั่งทั้งเจ๋งและก็สนุก แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว อยากลองเร็วๆจัง มันเด้งดึงแบบนี้ฮะ ตลก ใช่ ดูสิ ทำอะไรก็ได้ เพราะมันยืดมาก ต้องลอง อร่อยอะ แล้วเธอชอบไหมมาเบล ฉันจะลองเดี๋ยวนี้ เป็นไง ใช่ ฉันชอบเลย ดูนะลูกโป่งจะเป็นยังไง มันใหญ่เกินไปแล้วฉันกำลังจะบิน บิลลี่ เธอลอยไปแล้วบาเบล นี่เพื่อน จะทำไรอะฉันไม่อยากไปคนเดียวนะ นี่มาเบลปล่อยฉันนะ ไม่ ไม่ นายพร้อมสำหรับขนมชุดใหม่ไหม แน่นอนไม่น่าถาม ฉันเห็นทางคิดแสนอร่อยอยู่ตรงนี้ด้วย อืม กรุบกรอบดีจริงๆ แต่ฉันลืมไปเลยว่ามันเผ็ดเผ็ดมากๆเฮ้อเฮ้อไม่นะ ต้องรีบล้างความเผ็ดด่วน ตอนนี้แหละน้ำอัดลมมีประโยชน์แล้ว โอ้ขอยังชั่ว ฉันไม่เป็นไรแล้ว ก็ดีเลย และฉันอยากลองบะหมี่ถ้วยนี้เหมือนกัน ฉันมั่นใจว่าฉันต้องชอบบะหมี่สีชมพู ตักมา แล้วก็ลอง โอ้โห รสชาติดีจังเลย อืม ใช่แล้ว โอ้ ยังมีสายไหมด้วยอะนี่มันสุดยอดมาก หวานแล้วก็ดีงาม ฉันพร้อมจะกินแบบนี้ตลอด ดูสิ เป่าลูกโป่งได้ด้วย เจ๋งอะมาเบล งั้นก็ ฉันอยากลองคุกกี้โอริโอ เยี่ยมเลย อร่อยมากๆ แล้วก็มีไส้ครีมที่อร่อยสุดๆ ใช่แล้ว ฉันชอบ และถ้าเพิ่มลูกกวาด มันจะยิ่งเจ๋งยิ่งขึ้น โรยลงไปแบบนี้ แล้วก็กินได้แล้ว โอ้ นี่สิความสุขที่แท้จริง ถูกใจเลย โอ้โห ดูสิ นี่อะไรเนี่ย เป็นขนมที่ไม่เคยลองมาก่อน โอ้ปรากฏว่ามันเปรี้ยวปรี๊ดเลย มาเบลเออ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 ฮะ บิลลี่ต้นตลกจังเลย ดูสิ ฉันเจอมันฝรั่งทอดรสสตรอเบอรี่ด้วย ไม่เคยลองมาก่อนเลย อืม ดีจัง เธอเคยกินมันฝรั่งทอดกับไอศครีมมาก่อนไหม ฮะ นี่จะเป็นการรวมตัวที่สุดยอด เอาล่ะ ตักไอศครีมมาแล้วก็ลองโหแนะนำให้ทุกคนได้ลองนะมันดีมาก โอ้หวานจัง รู้สึกอยากหิวน้ำแล้ว ดื่มน้ำอัดลมกัน อร่อยมากๆ นายเป็นยังไงบ้างบิลลี่ ขนมเมื่อกี้เปรี้ยวจนเข็ดฟันเนอะ มองหาอย่างอื่นดีกว่า อย่างมันฝรั่งสุดฮาอันนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าโอ้โห ยาวจังเลย ฉันชอบหมากฝรั่ง มันอร่อยมาก และมาเบลมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมในการรวมมันฝรั่งทอดกับไอศครีม ฉันก็อยากทดลองอะไรแบบใหม่เหมือนกันนะ ถ้าลองเคี้ยวหมากฝรั่งกับน้ำเชื่อมล่ะ โอ้ ดูเหมือนเป็นข้อผิดพลาด มีมิ้นมากเกินไป บิลลี่นายโอเคไหมอะดูเหมือนการทดลองของนายอยู่เหนือการควบคุม ตลกเป็นบ้า ขณะที่เราให้บิลลี่ฟื้นตัว ฉันจะกินเยลลี่ลูกตา สอดไส้สตรอเบอรี่ด้วยอะไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง อร่อยมากๆ และฉันไม่ทันสังเกตเห็นโดนัทได้ยังไง มันอร่อยมากเลย แล้วถ้าเพิ่มเยลลี่ลูกตาด้วย แล้วก็กินพร้อมกัน ฉันชอบ รู้สึกเหมือนอยู่ในสวรรค์ อยากลองไหมล่ะ บิลลี่ บิลลี่ เอาสิ ฉันชอบ ขอบคุณนะ มันอร่อยมากๆ แล้วก็ดีจัง โอ้โห ฉันก็ชอบนะ มันเด้งดึงเด้งดึงสีชมพูด้วย ยังมีอีกชิ้นหนึ่ง นี่สิมื้อเย็นที่ใครก็ฝันถึง ฉันจะเริ่มจากเบอร์เกอร์แล้วกัน มันดูน่าอร่อย โอ้ ให้สิบคะแนนไปเลย โอ้โห ฉันก็อยากลองบ้างนะ เออ ฉันเป็นอะไรไปอะฉันไม่ได้เป็นอะไรนะ ฉันมีอาหารสีชมพูอยู่ นักเก็ตไก่แสนอร่อย มาลองกันเถอะ แบ่งเป็นสองส่วน อร่อยมากๆเลย และชิ้นที่สอง อืม ถูกใจ เหลือเชื่อ กลมกลมจริงๆ แล้วฉันคิดว่าบลูโซดาของนายก็อร่อยไม่แพ้ของฉันเลยนะ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน มันอร่อยมากๆ ดื่มก็ง่ายด้วย ฉันชอบอาหารตามสี ต่อไปก็ถึงตาของเฟรนช์ฟรายส์แต่ซอสสีชมพูดูน่าสงสัยนะ แต่ฉันคิดผิดแล้ว มันอร่อยมากแล้วก็ไม่เผ็ดสักนิด เราโชคดีจริงๆ งั้นขอเยอะๆเลย ฉันชอบกินพร้อมกัน อืม กลมกล่อมเลย ถ้าอย่างนั้นฉันจะลองไก่กับซอสบ้าง โอ้ นี่มันดีจัง ทั้งกรอบนอกนุ่มใน แต่มีสิ่งที่ฉันยังไม่ได้ลองนะสิ นั่นก็คือบลูฮอทดอกและไส้กรอกสีฟ้า โอ้ วิเศษไปเลย มีพิซซ่าหอมกรุ่นด้วย ไอเดียดีมากบิลลี่ แล้วไม่ทันสังเกตเห็นมันทันทีได้ยังไงนะ ใช่ ฉันก็อยากกินพิซซ่าเหมือนกัน นี่มันแจ่มเลย หยุดกินไม่ได้แล้ว โอ้ เราเหลือเวลาอีกไม่มาก ต้องกินอาหารสีฟ้าให้ได้มากที่สุดเพื่อเอาชนะมาเบล ยอมแพ้ซะนะไม่มีโอกาสหรอก โอ้ย เรากินมากเกินไป วันนี้เราเสมอ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ บาย